แล้วสักครู่เขาจะยื่นมือมา แล้วเฮียก็จะนวด เฮียลูบผมเขานะ แต่นางงามเวลา ลูบผมเขา ไหล่เนี่ยค่อยๆลูบ เอาหน้าซุก แต่ขอยืนยัน ไม่ได้มีเซ็ก ทำไมเฮียพยายามเล่าสิ่งเหล่านี้ถาม เขาก็บ่นกับลูกทุกวัน กูจะไม่ให้พ่อมึงเข้ามาแล้วนะเนี่ย เข้ามาแล้วก็ไปอาบน้ำทำไมต้องมาแวะที่เตียงแม่แล้วก็มาทำโน่นทำนี่ทะลึ่งลามก แต่น้ำเสียงเรารู้ว่าชอบ
แน่นอนครับ แน่นอน
จับนม นี่เรื่องจริงเนี่ยพูดเรื่องจริงไม่ใช่ว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮียพยายามสื่ออย่างนี้เพราะว่า โอ้เฮียยืนยันนะทำไมเฮียต้องพยายามเล่าเรื่องนี้ลูกครับ เพราะวันๆขนาดเฮียทำอย่างนี้สารภาพนะว่าเวลาอื่นหลังจากนั้นเนี่ยบางทีเราก็คิดไม่ดี หลายเรื่องบางทีเขาพูดเยอะๆเราก็ เครียดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เฮียขอ เปิดใจเรื่องนี้จริงๆพวกเราครับลูกครับ อย่าชะล่าใจ นะครับอย่าคิดว่า10 นาทีแก้ ปัญหาได้นะครับไม่มีทาง ถ้าเราเปิดใจคุยหลักของความเจ็บปวดเนี่ย รู้สึกเนี่ยจะเคย ฟังรายการหนึ่งน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เรื่องทะลึ่งนิดนึงนะน่าสงสารขึ้นรถเมล์กรุงเทพเรารถเมล์เยอะคนแน่นมาก แล้วก็มีผู้ชายโรคจิต เข้ามาเบียด แล้วก็ เอาของมาถู ที่ญาติเดาออกไหมของที่มาถูคืออะไร
ครับ
เดาออก
แล้วก็ไม่ใช่หัวเข้าแน่
ไม่ใช่ห่อข้าวไม่
ประมาณนั้น เลยขึ้นมาหน่อย
ใช่แตงกวา ไม่ใช่แน่ เอาของมาถู แล้ว ด้วยความอายอะเด็กผู้หญิงอะรู้ว่าถูกถูนะแต่ก็ไม่กล้าร้องนะครับเราเครียดมาก
ได้แต่กัดฟันอย่างเดียว กัดฟันทน
กัดฟันทนอย่างเดียว จนกระโปรงเลอะ โอ้แล้วพอลงจากรถเมล์ได้เนี่ย มึนอ่ะร้องไห้ตลอดทางไปถึงออฟฟิศเพื่อนก็ถาม อายด้วยก็ต้องบอกด้วย สรุปแล้วทุกคนบอกนอนพักนะ3 ชั่วโมงเช้าทำงานไม่ได้เลยนอนโทรมนะเครียด ถ้าพูดแบบนี้แปลว่าเวลาเราทำใครเครียดเนี่ยไอ้นั่นถูอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้มันไม่ได้บอก
สุดสาย
สุด
ตั้งแต่ขึ้นเนี่ย
เอาตั้งแต่ขึ้นมาสุดสาย จริงหรือเปล่า เป็นหมาปีชาที่แป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
คนอะไรจะถึงขนาดนั้น
ไม่รู้5 นาที10 นาทีไม่รู้ แต่ผู้หญิงคนนี้กว่าจะไปพักไปคลายเครียดแล้วเลยการถูกทำร้ายแบบนี้มันยังฝังไปอีกนะ เพราะฉะนั้นมันมี 2-3 ภาพในหนังเรื่องนี้ดีจริงๆลูกครับอยากเตือนพวกเราจริงๆเราดูหนังเราต้องรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้ทั้งวันเนี่ยกล้ายืนยันน่ะเราเต็มไปด้วยการกระทำกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเยอะแยะมาก อ่ะง่ายๆป้าน้อยว่ารักเมียแล้วกัน อีกครั้งหนึ่งนะตัวอย่างมาฟังตัวอย่างป้าน้อยกราบ เป็นไงอาทิตย์ที่ผ่านมา เช้าๆได้ ไม่ต้องเช้าๆอ่ะเอาลองดูป้าน้อยชีวิตจริงใน 6-7 วันที่ผ่านมา ได้ชื่นชมเมีย ได้บอกเรื่องดีๆของเมีย ได้พูดอะไรดีๆของเมียให้ลูกฟังไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
7 วัน ไม่มีเลย มึงตอบแบบไม่ต้องคิดเลย ถามปุ๊บตอบได้เลย เพราะว่าอะไรถึงไม่ตอบได้ขนาดนี้
เพราะ คือมันอยู่ใกล้ชิดกันแล้วไม่เคยแสดงออกเรื่องวาจาก็เลย เหมือนไม่ได้เคยบอกลูกเลยครับ
ลูกด้วยเมียด้วย
ครับครับ
พวกเราครับตบมือให้ป๋าน้อยหน่อยตบหน่อยเขาลูกผู้ชายตัวจริง เป็นคำถามที่เขาไม่แอคอาร์ทำเท่เหมือนบางคนโอ้ ผมบอกรักทุกวันเนี่ย กูจะอ้วก
อ๋อเหรอ แถวนี้ใช่ไหม
ไม่รู้แถวไหนไม่รู้ นี่คนหนึ่ง เจ้าเอก อันนี้อยู่ที่แพร่ เขาบอกว่าเนี่ย ผมอย่างนี้ ผมสารภาพนะกับเมียเนี่ยผมไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยชื่นชมเมียให้ลูกฟัง ซึ่งส่วนตัวอย่าพูดเรื่องนี้บ่อยนะฮะอย่าพูดอีกทีนะลูกนะ ส่วนตัวอย่าพูดบ่อยนะครับอย่าพูดเรื่องนี้ที่ไหนก็อยากจะเล่าจริงๆครับคุณหลายคนกำลังจะมีลูกกำลังพวกเราหลายคนกำลังเพิ่งเริ่มต้นชีวิต อยากให้พวกคุณรู้จริงๆว่าการแสดงออกถึงความรักเขาเนี่ยให้ลูกเห็น การ ชื่นชมเมียของตัวเองให้ลูกฟังเนี่ย ลูกคุณจะเข้มแข็ง ฟังพ่อดีๆลูกคุณจะสดชื่นขึ้นลูกคุณจะมีพลัง เฮียบอกได้เลยถ้าใครพลาดเรื่องนี้ยังเฮงซวยกับเรื่องนี้ ทั้งวันบ่นแต่เรื่องพ่อบ่นแต่เรื่องพ่อหรือว่าเมียสามีที่บ่นแต่เรื่องเมียให้ลูกฟัง คุณนึกภาพตัวเองเถอะตอนคุณเป็นลูกคุณต้องการอะไร คุณนึกภาพว่าตอนพ่อแม่เถียงกันทะเลาะกันเนี่ยใจคุณเป็นยังไง มันสั่น เฮียพยายามสื่อเรื่องแบบนี้ จริงๆลูกคุณจะโตขึ้นมาทั้งมั่นคงฉลาดไม่กลัวอะไรเลย เพราะเขาเห็นภาพอย่างนี้จริงๆพ่อแม่ยังไงพ่อแม่ก็รักกันไม่มี แต่อย่างที่จะบอกนะมีเจ้าเอ็ก ที่แพทย์บอกเฮียผมสารภาพกับเฮียนะ ผมจะพยายามทำนะเฮีย ผมฟังเฮียสอยคือน้องชายเฮียเนี่ยโฟนอินมา3 เดือนละ ตระกูลบ้านเฮียเนี่ยเป็นตระกูลเดียวในโลก พี่น้อง5 คน ทุกคืนวันจันทร์ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เฮียเป็นคนโทรหาทุกคนเลย ให้รอสายพักสายเชื่อมสาย โทรคุย1 ชั่วโมง5 คน เฉพาะโทรศัพท์กับพี่น้องเดือนหนึ่งหมดไป 3,000 ออกคนเดียว แล้วก็เชื่อมเรื่องพวกเนี้ย จริงๆน้องชายเฮียคนหนึ่งบอกว่าเฮียคุยกับนึกบอกว่าเฮียตอนนี้ผมจริงๆนะผมกล้าบอกเมียแล้วทุกวันนี้ว่า โชคดีจริงๆเลยที่ ได้เป็นคู่กับเธอ กล้าแล้ว คือยังไงก็ต้องพูดอ่ะ ขอตะโกนหน่อยมันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ฝืนก็ต้องพูดดีใจนะ ก็ต้องพูด มันต้องแสดง แล้วมันบอกเฮียว่า แต่ผมอะเฮียกับลูกอะผม ได้ครับแต่กับเมียผมยังไม่ได้อยู่ กับลูกผมได้ครับเฮียแต่กับเมียผมยัง เฮียก็เลยถาม อ่ะเอ็กว่ายังไงนะลูกกับลูกอะผมได้อยู่เฮีย เฮ้ย ช่วยคิดหน่อยได้ไหมลูกคำว่าได้เนี่ยกับลูกที่บอกว่าได้อะถามหน่อย ได้เท่าไหร่ ที่บอกว่ากับลูกได้ถามว่าได้เท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่ ถามหน่อย
10%
10% 50-50 ยังไม่ได้เลย 50-50 โอเคสุดยอดตัวนี้มนุษย์มหัศจรรย์
ได้
เอาถามจริงๆเหอะ average หน่อยป๋าแดงชัย average หน่อยได้ไหมว่าที่บอกว่าได้เนี่ยมันได้เท่าไหร่ระหว่างที่ยังบ่นลูกขณะที่ลูกทำอะไรผิดพลาดนิดนึงคาดโทษตำหนิ
น้อยอะน้อย
น้อยมาก นี่เป็นตัวอย่างคุณพ่อที่ดีคนหนึ่ง Facebook ก็เห็นแต่